สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาสอนวิธีการเลิกกดติดตามคนที่เขาไม่ได้ติดตามเราในช่อง TikTok ของเรานะคะ ก่อนอื่นเนี่ยให้เรากดไปที่กำลังติดตามตรงนี้เลยนะคะ โดยสังเกตทางด้านขวามือจะเห็นปุ่มเพื่อนนะคะ ก็คือถ้าเป็นขึ้นว่าเพื่อนก็คือเขาเนี่ยติดตามเราอยู่แล้วแล้วเราก็ติดตามเขานะคะ ก็คือเราเนี่ยจะเป็นเพื่อนกันเนาะถ้าเราเลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเห็นนะคะว่าเขาเนี่ยก็กำลังติดตามเราเหมือนกัน แต่ในที่นี้เราต้องการจะ unfollow หรือว่าไม่กดติดตามคนที่เขาไม่ได้กดติดตามเรานะคะ ก็คือให้เราเลือกไปที่ฝั่งขวามือนะคะ ที่เขียนว่ากำลังติดตามเนาะแล้วเราก็กดเลิกติดตามได้เลยนะคะ เป็นการที่แบบเราจะได้ไม่ต้องติดตามเขาเนาะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ติดตามเรานะคะ เราก็กดแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วให้เราสังเกตตรงตัวเลขกำลังติดตามข้างบนนะคะ จะเห็นได้ว่ามันก็จะลดลงเรื่อยๆนะคะ ตามจำนวนที่เรากดเนาะนี่เราก็สังเกตนะคะ มันก็ลดลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ เป็นวิธีการค่ะสำหรับใครที่ต้องการรู้นะคะ ว่าคนนั้นเขาติดตามเราอยู่ไหมหรือว่าอะไรยังไงนะคะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปกดติดเลิกติดตามทีละคนเนี่ยมันจะเสียเวลานะคะ ให้เรากดมาตรงเหมือนเมื่อกี้นะคะ เราถึงจะมากดตรงนี้ได้เนาะมันจะได้รวดเร็วรวมถึงเราสามารถตรวจสอบได้ด้วยนะคะ ว่าคนนี้เขาติดตามเราอยู่หรือเปล่า ถ้าคนไหนที่เขาเนี่ยไม่ได้ติดตามเราข้างขวาก็จะขึ้นว่ากำลังติดตามก็คือเราเนี่ยติดตามเขาแค่ฝ่ายเดียวนะคะ เราอยากจะเลิกติดตามเนี่ยเราก็แค่มากดตรงนี้เนาะก็เป็นวิธีการง่ายๆค่ะสำหรับใครนะคะที่เริ่มเล่น TikTok หรือว่ายังทำไม่เป็นหรือว่าอยากจะ unfollow คนที่เราเนี่ยไม่ได้รู้จักนะคะ แล้วก็ตอนนั้นเราไป follow มั่วหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถทำตามได้เลยค่ะ